อันนี้ชื่อคุณถาวรแสนเนียมใช่ไหมครับ ถาวรแสนเนียมนี่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ใช่เนาะคุณลูกคุณวอนนามสกุลอะไรนะ
ไม่ใช่อะ หลอดวินิตครับ
คุณลูกคุณวอนหล่อพินิจ แม่ชื่อน้อยชูแสงเนาะแม่ชื่อน้อยชูแสงเพราะฉะนั้นเขาจะมาตัดผมทรงอะไรนะเปิดในเนาะ
หลอด เอาทูบ็อก
เปิดในรองทรง
ทูบ็อกอะไรครับ
two block เปิดในรองทรงหลังลากไซนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับครับ แป๊บเดียวนะครับ two block เนี่ยทำอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่ ดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อนก็คุมภาพแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวช่างอ้อนจะทำให้ดูให้ FC เขาดูว่า Two Block เขาตัดยังไงผมจะให้ดูข้างๆสองข้างและด้านหลังเป็นรากไทร ครับ โทษนะครับ นี่ดูวิธี Two Block นี่คือเบอร์2นะครับนี่ True อันนี้บล็อกเอามาสวมกันปึ๊บ สวมอย่างนี้ครับทีนี้วิธีแบ่งผมของช่างอ้อนโดยใช้กิ๊บโค้งตัวเดียวนี่ครับแบ่งปึ๊บ แบ่งอย่างนี้ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ แล้วถ้ากลัวมันหลุดก็เอาตัวนี้มาซ้ำอีกปึ๊บ คำว่า Two Box เนี่ยเราจะแบ่งอย่างนี้นะครับให้ดูด้านข้างอย่างนี้นะครับแบ่งผมจากมุมหน้าผาก ให้มากึ่งข้างหลังใบหูนิดนึงอย่างนี้ เพื่อให้ได้แนวส่วนนี้ไม่ต้องเอาออกเขาจะเลี้ยงผมไว้ True ก็คือหมายความว่าอย่างนี้นะครับ คือใช้เบอร์ True นี่ตัดปึ๊บเผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้น30องศาปึ๊บ ปึ๊บนี่เป็น True ละสองข้างตัดให้เหมือนกันทั้งสองข้าง ครับนี่ วิธีตัดนะครับดูนะครับ True แล้วเราก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บด้านล่างนิดนึง ด้านหลังใบหูก็หนึ่งหน้าช่วงปัตเตอร์เลียนนะครับนี่ปึ๊บ อย่างนี้เนี่ย นี่เขาเรียกว่า True Box True Box นะอันเดียวกัน True Box นะครับเนี่ยทรงนี้ตัดสองข้างเหมือนกัน แล้วถอดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่งมาใส่ อย่างนี้ ดูนะครับเบอร์หนึ่งมาใส่เสร็จแล้วเราก็ไถขึ้นข้างๆนิดเดียวอย่างนี้ ครับผมทำให้ดูแบบง่ายๆทำแบบให้ดูแบบง่ายๆนะครับ คือผมก็เป็นวิธีของช่างอ้อนช่างบ้านนอกครับ ในทุลักทุเลบาร์เบอร์ช่างอ้อนออ้อนกันงาช่างหล่อและกันงาช่างหล่ออยู่ใน YouTube ผมก็ทำร่วมกับคุณวันชัยประมูลศรี คุณวันชัยประมูลศรีเป็นคน ที่ถ่ายภาพแล้วก็เป็นคนลง YouTube ให้ผมครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับข้างนี้ Two Box Two Box ทีนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ดูนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ย้ายอันนี้มาย้ายมาอย่างนี้ ดูนะครับ
ตะนิดมานี่มาตะนิด
ย้ายมาทางนี้ครับเนี่ย แล้วเราก็ข้ามมาอย่างนี้ครับ ครับกำลังทำงานอยู่ครับยังไม่รู้ครับไม่ได้ห่อข้าวดูตานิดครับ
ตะนิด
ครับ
ไม่ได้มานี่เนี่ย
ครับไม่ได้มาถ้ามาคงเห็นตัวแหละครับ ตอนนี้ไม่เห็นตัวตานิดเลยครับ นี่ครับแบ่งผมอย่างนี้ปึ๊บ เพื่อให้ได้ส่วนนี้แบ่งอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ครับ พอได้เสร็จแล้วเอาเบอร์2มาเก็บ อย่างนี้นะครับ เบอร์2อย่างนี้ครับสวมฟัน ปึ๊บแล้วก็เก็บอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บเขาเรียก True Box True Box นะครับอันเดียวกันด้านหลังก็เอา หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ครับ ครับนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็เอาเบอร์1มาเป็นตัวเก็บ ข้างจร ส่วนด้านข้างและด้านหน้าจะเอาครึ่งหูเนื้อริมใบหูแล้วแต่เราต้องการ ครับผมทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับเนี่ย ปึ๊บเลยแล้วจะกันเหลี่ยมก็อย่างนี้กันเหลี่ยมโค้งก็อย่างนี้เราจะต้องไปคิดอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมทำให้ดูแบบง่ายๆก่อนนะครับ ระหว่างดูทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยดูนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจะเหมือนกันดูนะฮะนี่ ปึ๊บเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ออก ถ้าสมมุติว่าเราจะตัดข้างหน้า เอาสั้นเอายาวบนคิ้วต่ำคิ้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับวิธีตัดข้างหน้าผมก็ทำให้ดูด้วยเอาประมาณกึ่งกลางตาแล้วก็ ฟันหวี30องศาคืออย่างนี้30องศาเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็ตัดออกมันจะพอดีเลยเห็นไหมครับ จิกหวีลงติดกลางจมูก ตัวหวี30องศาจะเป็นหงายก็ได้30องศาจะเป็นคว่ำก็ได้แต่30องศา ครับนี่เป็นเทคนิคของช่างอ้อนนะครับ ครับนี่จะพอดีเลยด้านข้างจะเอาริมใบหูเราก็30องศามาข้างๆอย่างนี้ดูนะครับ ดูข้างๆอย่างนี้นี่วิธีตัดปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นี่ ครับนี่ให้อยู่เหนือริมใบหูนิดนึงอย่างนี้นี่ มันก็จะดูเป็น True Box True Box รากไทรข้างหลังข้างหลังนี่จะเป็นรากไทรนี่ดูนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาให้ดูชัดๆนี่ ดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน30องศาสักหวีลงเหนือริมใบหู ครับนี่ นี่ ครับนี่ สั้นหน่อยก็ไม่เป็นไรหรือว่ายาวหน่อยก็พอดี หรือถ้าไอความพอดีก็อยู่ที่จิตใจจิตเจตสิกจิตเจรุนิจิตตังเพราะจิตเรามั่นคงแล้วเราจะไม่ติช่างนะครับเราจะไม่ว่าช่างช่างเป็นคนดี ครับอันนี้คือ True Box รากไทรให้ดูชัดๆนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนี่ เป็นอย่างนี้ครับนี่คือช่างอ้อนนะครับ ตัดให้อย่างสวยงามเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ให้ดูชัดๆเลยนี่ เป็นอย่างนี้ครับนี่คือช่างอ้อนนะครับ ตัดให้อย่างสวยงามเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ